ก็เลย ตัดสินใจโดดลงไปช่วยอีกทีหนึ่งก็คือตัวคนที่ตกลงไปอ่ะเขา เหมือนกำลังจะลอยออกไปจากเรือเริ่มไกลออกไปจากเรือ แล้วไต่ก็กำลังว่ายเข้าไปเพื่อที่จะเอาชูชีพไปให้เขายังไม่ถึงตัวอะไรสักอย่างเนี่ยครับในความคิดตอนนั้นนะครับมันไป โดยอัตโนมัตินะครับคือมันก็ถอดหมวกกันน็อกออกวางหยิบโทรศัพท์วางได้เสร็จปุ๊บก็เอาโดดลงไปเลยเราเหมือนกับได้ช่วยครับได้ช่วยอ่ะ คือเราก็ไม่รู้ไม่เห็นตอนป้าแกร่วงลงไปว่าร่วงไปลักษณะไหนตกลงไปยังไงอะไรเงี้ยเราไม่ แต่ว่าช่วยขึ้นมาได้ก็โอเคก็ขอบคุณไต่ด้วยที่โดดลงไปคนแรกนะครับแล้วก็ทุกคนที่คอยโยนห่วงโยนอะไรลงไปช่วยเราด้วยช่วยตัวเขาด้วยน้องที่เขาลง TikTok เอาคลิปผมเอาคลิปของน้องเนี่ยไปลง TikTok อ่ะผมก็ลองเข้าไปอ่านดูก็ชื่นใจครับเพราะหลายคนก็ชื่นชมว่าโอเคช่วยเหลือคนอะไร ก็ภูมิใจครับหนึ่งคนที่น่าชื่นชมก็คือไต่นะครับเพราะไต่ก็โดดเป็นคนแรก คิดเร็วโดดเร็วกว่าผมอีกโดดลงคนแรกเลยไต่ แต่ว่าแค่ผมที่โดดลงไปช่วยเพิ่มเติมแค่นั้นเอง แต่ก็ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ครับที่เขาให้กำลังใจแล้วก็อะไรพวก มันก็ทำให้เรารู้สึกภูมิใจว่าถ้ามีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอีกเราก็น่าจะตัดสินใจที่จะทำอีกอะไรอย่างเงี้ยอะไรประมาณนั้นนะครับอย่างแรกเลยน่าจะต้องเรื่องของสติและการประเมินสถานการณ์ว่าตัวเราเองสามารถเข้าไปช่วยเหลือเขาได้มากน้อยแค่ไหน